สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอ่านไพ่ความรักของชาวราศี มิถุน ลัคนามิถุน ในเดือนเมษายนนะคะ ความรักชาวมิถุนเป็นอย่างไรบ้าง ครึ่งเดือนหลังของเดือนเมษายนนะคะ ตั้งแต่วันที่ 19 ถึงวันที่ 30 เมษายน ความรักชาว มิถุนนะคะ ช่วง ครึ่งเดือนหลังเมษายนเป็นอย่างไร การอ่านนะคะเป็นการอ่านทั่วไป อย่างไรพิจารณาในการรับชมนะคะ โอเคเปิดเลยแล้วกันเนาะ เปิดไพ่นะคะ ชาวราศี มิถุน การอ่านเป็นการอ่านทั่วไปนะคะ พิจารณาในการรับชมเนาะถ้าอย่างไรนะคะอันไหนที่ตรงกับเราก็ไว้เป็นแนวทางนะคะ ถ้ามัน พลังงานไพ่ที่แม่หมอเปิดนั้นนะไม่ตรงก็ เดินผ่านนะคะหรือไม่ก็อย่าเก็บไปคิดนะเพราะทุกอย่างนะคะพลังงานที่เข้ามาเนี่ย ชาวมิถุนนะคะก็จะมีพลังงานที่ หลากหลายเนาะแต่ว่า บางท่านอาจจะตรงและไม่ตรงนะคะไม่ว่ากันเนาะพลังงานดีเนาะถ้าอย่างไรแล้วนะคะก็ไว้เป็นแนวทางพลังงานใดที่ไม่ใช่นะคะก็ปล่อยแล้วก็วางไว้ตรงนี้นะโอเคนะคะ เอาละ3ใบค่ะ โอ้ย โอ้ แม่บอกเอาไฟ แรงไปหน่อยนะคะพลังงานแรงไปหน่อย โอเค เห็นไพ่ชัดนะคะ ขยับนิดนึง3ใบนะคะของมิถุนเป็นอย่างไร โอเค เหรียญ โอเคเหรียญ มีเหรียญ การอ่านนะคะแม่หมอจะอ่านตามหน้าไพ่นี้ ก็อาจจะหลากหลายนะคะหลายสถานะแต่ว่า ไพ่พูดถึงนะตอนนี้เป็นอย่างไรนะคะเราก็มาดูกันพร้อมกันนะคะ อัศวินไม้เท้านะคะ เป็นไพ่เมลัก อัศวินไม้เท้าเป็นไพ่เมลักนะคะ ชาวมิถุนค่อนข้างขยันขันแข็งเนาะ นะช่วงนี้นะคะ มีแรงบันดาลใจนะ เป็นอัศวินไม้เท้านะคะ สองดาบ สองดาบพร้อมกับไพ่สามเหรียญพร้อมกับ9เหรียญนะคะ คุณก็ค่อนข้างที่จะ ความเป็นอยู่นะตอนนี้นะคะ ก็ ดีอยู่แล้วนะ บางท่านก็อาจจะทำเกี่ยวกับธุรกิจการงาน สามเหรียญเนาะ การสร้างรายได้ การหาเงินนะคะ การทำธุรกิจเจรจาสื่อสารกับคู่ค้า ลูกค้า คู่ค้านะคะ แต่สองดาบตัวนี้ยังอยู่ในความนิ่ง นะ9เหรียญ ความสำเร็จนะคะ แต่มันเหมือนจิตใจภายในเนี่ย ชาวมิถุน ยังมีอะไรบางอย่างที่ติดใจอยู่อาจจะเป็นเรื่องของความรักเนาะ เพราะว่าไพ่ของเราพูดถึงเรื่องของความรักนะคะ เน้นเรื่องความรักนิดนึง แต่ก็จะมีเรื่องงานเข้ามาแทรกบ้าง ก็ขอเอาไว้เป็นแนวทางนิดนึงนะคะ ไพ่ Emperor ไพ่9เหรียญ8เหรียญขออภัยค่ะ ไพ่8เหรียญ Emperor แล้วก็ไพ่ Judgment คุณมีเกณฑ์นะคะ ชาวมิถุนมีเกณฑ์ที่ ได้คุยนะคะ หรือว่าได้ตอนนี้กำลังเป็นเหมือนเรามีคนคุยอยู่ก็ได้นะคะ Emperor อาจจะเป็นตำแหน่งหน้าที่สูง หรือไม่เขาเป็นคนค่อนข้างเป็นคนเป็นผู้นำนะคะ เป็นคนชัดเจน กำลังคุยกันอยู่ ไพ่ ควีนนะคะ ควีนไม้เท้า9ควีนไม้เท้า10ถ้วย ทำแรน ถ้าถามว่าความรู้สึกของมิถุนตอนนี้ถ้ากำลังคบคุยกับใครอยู่เนี่ย อยากรู้ว่าเขาคือคนที่ใช่ไหม แล้วไป ทิศทางจะชัดเจนไหม เพราะมีไพ่สองดาบตรงนี้ สองดาบเนี่ยบางครั้งมันก็อาจจะยังไม่ชัดเจนคบหากันอยู่ก่อน แต่ยังไม่ สปีดเต็มนะคะ ไม่เต็ม ยังดูใจกันนะคะ อาจจะบางท่านอาจจะสถานะไม่ชัดเจนนะคะ ราชินีไม้เท้า9 10ถ้วย Temperance นะคะ มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์นะมีไพ่ Temperance สถานการณ์มันเหมือนกับจะดีขึ้น นะคะ จะดีขึ้น มันเหมือนกับมันต้องการพลังหยินหยางอะนะสองถ้วยเนี่ย เอ่ยขออภัยนะคะ Temperance เนี่ยมีถ้วยอยู่2ใบ นะคะ ใบหนึ่งอยู่ด้านล่าง ใบหนึ่งด้านบน ดังนั้นใบด้านล่างมันเหมือนจะขึ้นไปข้างบน ส่วนด้านบนก็จะลงไปข้างล่างเพื่อจะดัน ด้านล่างนะคะ ดังนั้นมันเหมือนกำลังหมุน การคบหากันระหว่างชาวมิถุนกำลังดูใจกันอยู่นะตอนนี้ค่ะ ก็มีเกณฑ์ที่จะดีขึ้นนะคะ ชัดเจนขึ้นเนาะ คนตรงนี้ถามว่าคนที่คุณกำลังคบอยู่ตรงเนี้ยใช่ไหม มันเหมือนกับเป็นไพ่ judgment นะคะ ไพ่ judgment ตรงนี้อ่ะเป็นเหมือนทุกอย่างอยู่ที่การกระทำอยู่ที่การกระทำมันเหมือนเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกันมานะหรือว่าเราช่วยเหลือเขาช่วยเหลือเราเราช่วยเหลือเขาหรือเขามุ่งมั่นในการหาเงินนะคะหรือคบคุยกับเรามาเนิ่นนานนะคะไพ่8เหรียญเนี่ยเหมือนเขาก็เป็นคนแบบดูคุยกับเรามาเรื่อยๆอะแต่เพียงแค่ไม่ชัดเจนหรือเขาเป็นคนค่อนข้างระแวง Emperor เนาะอาจจะเคยผิดหวังผิดพลาดมาแล้วหรือผ่านการหรือผ่านความรักมาแล้ว แต่ถามว่าทิศทางเนี่ยมันจะเป็นไปได้ดีไหมเธอเป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอยู่ที่การกระทำของเราด้วยนะคะอยู่ที่การกระทำของเราด้วยเพราะว่ามันมีเกณฑ์ที่จะเคียงคู่ไปต่อได้นะพูดถึงครอบครัวนะคะพูดถึงความสำเร็จของความรัก สมหวังเนาะความสมหวังแล้วกันนะคะแต่อัศวินดาบ3ดาบและก็1เหรียญเนี่ยเป็นไปได้ว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะเคยผิดหวังมาแล้วนะเคยผิดหวังมาแล้ว อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเคยผิดหวังมาแล้วเนี่ย1เหรียญเนี่ยค่ะทำให้บางครั้งมันช้าไป ชาวมิถุนนะคะบางครั้งเรื่องราวมันอาจจะช้าไปเพราะมันมีไพ่2ถ้วย2ดาบทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งใจร้อนอาจจะเป็นฝ่ายมิถุนเองเพราะมันมีไพ่ Emperor อยู่ตรงนี้และก็ไพ่9เหรียญเหมือนเขาใจเย็น8เหรียญขออภัยนะคะ8เหรียญเหมือนเขาใจเย็นในการเน้นเรื่องของการหาเงินการสร้างเงินสร้างเม็ดเงินมากกว่าเรื่องของความรักแต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยนะทุกอย่างมันจะดีขึ้นแน่นอนนะคะตามหน้าไพ่นี้3ใบนี้นะคะเพียงแต่ว่ามันต้องรอทุกอย่างเหมือนกับพลังงานที่เชื่อมต่อซึ่งกันและกันเหมือนเข้าอกเข้าใจกันเข้าใจซึ่งกันและกันรอกันได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะกลายเป็น judgment เกิดจากการกระทำในความสัมพันธ์นี้มีเกณฑ์ที่จะพัฒนาความสัมพันธ์แต่ว่าอัศวินดาบ3เหรียญเนี่ยถ้าสามดาบอัศวินดาบเนี่ยถ้าคนใดคนหนึ่งใจร้อนก็สามารถมันก็อาจจะไม่เป็นอย่างที่คุณคิดได้นะคะทุกอย่างมันอยู่ที่ judgment มันอยู่ที่การกระทำผลของมันนะทำดีทำเพียงแต่ว่ามันก็อยู่ที่ชาวมิถุนอีกทีหนึ่งเนาะเพราะว่าจากสถานการณ์แล้วอะเขานะมีอะไรอีกฝ่ายหนึ่งเขามีอะไรหรือเปล่าทำให้เรื่องราวมันช้าลงหรือว่าเคยผิดหวังมาแล้วหรืออะไรอย่างนี้มันก็ต้องอยู่ที่อีกฝ่ายหนึ่งนะคะแล้วก็อยู่ที่ตัวของชาวมิถุนเพราะว่าแต่ละท่านที่เข้ามาก็มีแนวโน้มที่เจออะไรที่หลากหลายเนาะเราก็เน้นไปในทิศทางเดียวกันว่าถ้าคุณทุกอย่างมันเปิดไฟเขียวอะแต่มันอาจจะต้องใช้เวลาสักหน่อยหนึ่ง ต่อไปนะคะช่วงที่2เมื่อกี้แม่หมอชุดแรกแม่หมอก็ตัดนะคะไม่ได้บอกกล่าวอะไรเลยนะเนื่องจากว่ามีเสียงรบกวนแม่หมอก็เลยตัดตรงนั้นออกก่อนนะคะต่อมาเราไปดูชุดที่2เลยละกันค่ะ ชุดที่2เรามาดูความพลังงานของชาวมิถุนนะคะ คนที่คุณคิดถึงตอนนี้ นะคนที่คุณคิดถึงตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะความสัมพันธ์นี้อาจจะไม่ อาจจะไม่เชื่อมต่อกับ การอ่านไพ่ครั้งแรกนะ อันนี้เรามาดูไพ่ สำหรับชาวมิถุนอาจจะโสด หรืออยากจะรู้ใจคนที่คุณกำลังคิดถึง บางคนอาจจะคบหากันมาแต่ยังไม่ชัดเจน บางคนที่คุยกันมาแล้วรู้สึกอยากจะรู้ใจเขามากขึ้น รู้สึกว่าเขานะ คิดอย่างเราไหมนะคะ การอ่านนะคะเป็นการอ่านทั่วไปนะสอง การอ่านทั่วไปนะพิจารณาในการรับชมด้วยนะคะอันไหนตรงก็ไว้เป็นแนวทางนะแม่หมอขอย้ำนิดหนึ่งนะคะ เรื่องราวของไพ่อะค่ะอาจจะสลับกันก็ได้นะ ด้านบนเป็นเขาคนนั้นด้านล่างคือชาวมิถุนนะบางทีเรื่องราวอาจจะเป็นเรื่องราวที่สลับกัน มิถุนนะคะรวมโสด คนที่คบคุยกันไม่ชัดเจนหรือว่าคบหากันมานานแล้วหรือว่าตอนนี้คุณกำลังอยากรู้ว่าใจเขาคิดอย่างไร พลังงานไพ่ของมิถุนนะคะ เดินผ่านมาและก็ผ่านไปนะอย่าเก็บอาคิดอะไรมากนะคะ ด้านล่างค่ะชาวมิถุน มีไพ่ อัศวินเหรียญ อัศวินดาบมาอีกแล้วนะดาบนี่ค่อนข้างที่จะใจร้อนนิดนึงนะหรือว่า ตัดสินใจอะไรเร็วหรืออารมณ์ มิถุนบางท่านอาจจะมีการ เรื่องราวที่อะไรที่มันทำให้ร้อนอกร้อนใจมีบ้างนะสำหรับเหมือนกับใช้อารมณ์ในการตัดสินนะคะ10เหรียญนะตอนแรกก็เป็นราชินีถ้วย ก็รักนะคะก็มีความผูกพันที่ดีแหละก็รู้สึกว่าคุยกับเขาแล้วรู้สึกดี แต่เป็น อัศวินเหรียญ อยู่นานไปนานไป เริ่มนานเกินไปหรือเปล่าเนี่ยสักความสัมพันธ์ก็ยังดูฝ่ายชาวมิถุนจะยังรออยู่นะ The Fool ค่ะพร้อมกับ Judgment มันถึงเวลาที่ฉันจะต้องอิสระอีกครั้งหรือเปล่าเนี่ย นะคะ Judgment ก็คือทุกอย่างมันเหมือนกระตุ้นกระตุกตื่นรู้นะ ให้เตือนสติเราก็ได้ค่ะเอ๊ะฉันต้องเป็นโสดอีกครั้งหรือเปล่า นะกับการที่รอคอยใครสักคนเนิ่นนานเหลือเกินทำไมเขายังไม่ตัดสินใจฉันรอนานมากแล้วนะและฉันก็คิดว่าเขาคนนี้คือคนที่ใช่คนที่สามารถไปกับฉันได้จริงๆนะ Tower บางคู่ก็อาจจะมีเรื่องราวต้องทะเลาะกันนะคะแม่หมอเชื่อว่านะคนที่เข้ามาดูคลิปแม่หมอเนี่ยนะคะเรื่องของความรักเนี่ยถ้าความรักดีอยู่แล้วก็ขอให้ดียิ่งๆขึ้นไปนะคะส่วนท่านใดที่กำลังเจอปัญหาหรือไม่เข้าใจกันก็ลองพิจารณาเนาะThe World หกไม้เท้าเขาค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะ Emperor ที่ชาวมิถุนเจอเมื่อกี้รวมไปถึงหกไม้เท้าเนี่ยค่อนข้างเป็นบุรุษหรือสตรีที่ค่อนข้างมีเป็นที่นิยมเป็นที่หมายตาของ สังคมนะคะรอบตัวเนาะ มีไพ่ The World ด้วยมีความพร้อมนะคะมี The World เนี่ยมันค่อนข้างที่จะ worldwide นะคะรู้จักคนก็ได้หรือว่าดูแล้วมีแต่คนรู้จัก แล้วก็เป็นคนที่ดูแล้วแบบ น่าเชื่อถือก็ได้นะคะเพราะมีหกไม้เท้าด้วยการงานมีตำแหน่งหน้าที่นะคะ ไพ่ของเขาค่ะมีไพ่9ดาบพร้อมกับไพ่ราชาถ้วยเขาเป็นคนใจดีนะคะเป็นคนใจดีมากเลยแต่ก็มีเรื่องราวที่ทำให้เขาเหนื่อยหนักใจมานานมากพอสมควรจะเป็นเรื่องงานเป็นเรื่องครอบครัวหรือสภาพแวดล้อมรอบตัวของเขา เขาค่อนข้างคิดถึงเรื่องราวเก่าๆค่ะค่อนข้างที่ถึงหรือว่าเคยผ่านอะไรมาที่หนักพอสมควรทำให้เขาเนี่ยนะคะตอนนี้เขาอาจจะดูดีมีเสน่ห์นะคะดูโดดเด่นนะคะแต่ว่าพลังงานของเขาเหมือน อาจจะ เดี๋ยวเรามาดูอีกชุดละกัน เห็นไหมสี่เหรียญเขาไม่ชัดเจนอะเขากลัวค่ะ เขา สองถ้วยเขาก็มีความจริงใจนะคะแต่บางครั้งเขาก็ยังไม่แสดงตัวออกมาอย่างเต็มที่ความสัมพันธ์นี้อาจจะกำลังคบคุยกันอยู่แต่ไม่ชัดเจน นะคะอาจจะคบคุยกันมานานแล้วหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ค่อนข้างที่จะ มุ่งมั่นเรื่องของการงานแล้วก็ดูแล้วค่อนข้างที่จะมีความ ใจเย็นนะคะใจเย็นด้วยแล้วก็หน้าที่การงานค่อนข้างโดดเด่นมีไพ่หกไม้เท้าสนใจแต่งงานนะคะทำให้ฝั่ง ชาวมิถุนมิถุนเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะจริงจังจริงใจนะถือถ้วยด้วยนะคะแล้วก็10เหรียญเนี่ยค่อนข้างที่จะจริงใจใช่เลยนะแต่มันก็รอแล้วรอเล่าค่ะรอแล้วรอเล่าอัศวินดาบก็บางครั้งก็ต้องมีบ้างแหละที่ต้องแบบ มีคำพูดจาหรือว่าตัดสินใจจะเอาอย่างไรดีนะคะเนี่ยฉันจะไปต่อแล้วนะฉันจะไปเปิดใจให้คนอื่นแล้วนะจะเอาอย่างไรดีฉันไม่รอแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยค่ะดูไพ่ของเขานะคะใต้สำรับเมื่อกี้แม่หมอไม่ได้เปิด อ๋อ ไพ่ของเขามีไพ่5ถ้วยนั่นแปลว่าเขาเคยผิดหวังกับความรักครั้งเก่ามาหรือเคยผิดหวังกับ อดีตที่ทำให้เขาช้ำใจเสียใจเป็นเรื่องของครอบครัวหรืออาจจะเป็นเรื่องของแฟนคนรักอะไรอย่างนี้ทำให้เขารู้สึกยังไม่พร้อมที่จะตกลงปรงใจเร็วเกินไปนะคะแต่ถามว่าเขาจริงใจไหมเขาก็จริงใจนะ2ถ้วย ดังนั้นเรื่องราว ของชาวมิถุนนะคะจากที่เปิดหน้าไพ่ชุดแรกนะคะแล้วก็ชุดที่2ก็ค่อนข้างที่จะพ่วงกันอยู่นะคะค่อนข้างที่จะเชื่อมกันอยู่เนี่ย ไม่รู้ว่า <laughs> คนฟังแม่หมอวันนี้ง่วงหรือยังนะคะแม่หมอจะรีบสรุปเลยละกันนะรู้สึกว่าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาค่อนข้างที่จะนะคะเขาค่อนข้างที่จะใจเย็นและก็ไม่อยากจะผิดพลาดอีก ดังนั้นอยู่ที่ Temperance นะคะไพ่ เวลา ความรักความเอาใจใส่ การทนุถนอมนะคะจิตใจที่แบบว่าเหมือนเห็นอกเห็นใจกันเนี่ยมันอยู่ตรงนี้มันอยู่ที่การกระทำทั้งสองฝ่ายว่าจะไปด้วยกันได้ไหมนะชาวมิถุนนะคะเอาละขอไพ่3ใบเลยค่ะ อ่ะถามเลยนะระหว่างทั้งสองเนี่ยมีเกณฑ์ที่จะตกลงปรงใจกันไหม4ถ้วยค่ะ2ถ้วยค่ะ ราชินีดาบค่ะ เขาค่อนข้างที่จะเป็นคนเที่ยงตรงจริงจังเหมือนกันแต่ว่าเขา นะคะเขา ค่อนข้างมีคนเข้ามาเหมือนกันแต่ว่าเขา ยังไม่เลือกใครราชินีดาบเนี่ยบางคนก็เป็นผู้หญิงที่ต้องแบบเหมือนมีความเก่งอยู่แล้วนะคะเก่งอยู่แล้วแล้วก็เป็นคนที่มีความมุ่งมั่นมีประสบการณ์นะคะแล้วก็ คือ มันอาจจะไม่ได้แบบ ไปอะไรไป in love ไปอะไรอย่างเงี้ยมากมายเท่าไหร่นะคะจะมุ่งมั่นเรื่องของอุปสรรคหน้าที่การงานหรือภาระหน้าที่มากมายดังนั้นอ่ะ ความรักครั้งนี้มันอยู่ที่ความจริงใจของทั้งสองฝ่ายมากกว่านะหรือฝ่ายเขาอาจจะมีตัวเลือกเข้ามาฝ่ายเราก็มีตัวเลือกเข้ามาเหมือนกันแต่ก็อยู่ที่ว่า ความจริงใจระหว่างคนสองคนเนี่ยจะชัดเจนมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เวลานะคะก็ขอเป็นกำลังใจให้กับชาวมิถุนที่กำลังยังไม่ชัดเจนกับสถานะนะแต่อย่างไรแล้วนะมันก็เป็นไปในทิศทางที่ดีนะคะอยู่ที่ เวลาแล้วกันนะคะเอาละขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม แม่หมอนะคะตอนท้ายนี้แม่หมออยากจะบอกชาวมิถุนว่า แม่หมอมีหมอนนะคะมีหมอนฟักทองนะคะเปรียบหมอนฟักทองนี่คือเป็น หมอนมงคลเนาะ หมอนมงคลนะคะที่จะ มอบให้กับชาวมิถุนนะคะ ความรักเรื่องราวที่แม่หมอพูดตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะตรงกับชาวมิถุนท่านใดก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะ เพราะว่าแม่หมอจะ นำID ของท่านมาจับฉลากนะคะ มา ID ของท่านมาจับฉลากแล้วก็ส่งหมอนฟักทองเล็กๆนะคะ เล็กๆเท่าอกเนี่ยแหละค่ะประมาณนี้เนาะส่งไปถึงบ้านนะคะ เป็นฟักทอง เป็นสีทองและสีเงินนะอันนี้แม่หมอยังทำไม่เสร็จ นะคะยังทำไม่เสร็จ เป็นสีเงินเป็นสีทองนะคะทุกเดือนแม่หมอจะส่ง ให้กับท่านที่แม่หมอจับฉลากได้นะเพราะว่าส่งทั้งหมดก็คงไม่ไหวนะคะเพราะว่ามันเยอะเนาะทุกคอมเมนต์ที่ส่งมานะคะท่านใดนะคะเรื่องราวที่ไพ่ออกมานั้นตรงกับท่านสามารถคอมเมนต์ด้านล่างได้เลยแล้วแม่หมอจะจับฉลากนะคะเมื่อท่านเป็นผู้โชคดีนะ เมื่อท่านเป็นผู้โชคดีนะคะ ช่วย อันนี้แม่หมอยังไม่ได้ใส่ กระดุมเท่านั้นเองนะคะเดี๋ยวแม่หมอยังทำไม่เสร็จเพราะปีใหม่เนาะสงกรานต์เขาปิดนะคะต้องไปปั๊ม นะคะ อันนี้เน้นเป็นสีชมพูแต่ส่วนใหญ่แม่หมอจะเน้นเป็นสีทองขาวอย่างนี้นะคะสีทองกับสีเงินกับสีทองนะ ถ้าท่านเป็นผู้โชคดีนะคะแม่หมอคอมเมนต์ส่งไปท่านคอมเมนต์มาแม่หมอ ตอบกลับไป ขอที่อยู่ติดต่อที่ Facebook ขุนแผนล้านนานะคะ ท่านกรุณาช่วยตอบมาหาแม่หมอด้วยเนาะเพื่อที่จะส่งที่อยู่มาให้แม่หมอนะ ไม่มีค่าไม่มีเสียค่าส่งอะไรทั้งนั้นเลยนะแม่หมอส่งให้ท่านฟรีนะคะหมอนมงคลนี้นะคะ <coughs> เป็นหมอนเหมือนกับนำโชคลาภมาให้กับเรา นะคะเป็นหมอนที่ เป็นมงคลกับเราเนาะบางท่านและบางท่านน่ะส่วนใหญ่นะคะการแต่งงานเขาก็จะใช้หมอน นะคะหมอน มงคลเนี้ยนะคะทำพิธีในการแต่งงานนะคะเป็นคู่นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นรักเดียวรักแท้อะไรอย่างนี้แล้วก็จะไม่เปลี่ยนคู่อันนี้เป็นที่มาของโบราณเขา ยึดถือกันมาเพราะแม่หมอเป็นคนทางเหนือนะคะ เวลาเขาจะแต่งงานเขาก็จะมีหมอนมงคลเนาะ ไว้เป็นคู่นะคะนี่คือสัญลักษณ์ของความ รักแท้นะคะแล้วก็จะ เขาเรียกว่าเหมือนทางโบราณเขาบอกว่ามันจะเหมือนยึด ให้รักไม่มีคู่ซ้อนอ่ะ เนี่ยพูดเยอะไปหน่อยนะคะเหมือนจะรักเดียวใจเดียวไปจนถึงแก่จนถึงเฒ่าเลยนะก็เอาไว้ พิจารณานะคะสำหรับท่านใดสนใจหมอนฟักทองนะคะแม่หมอจะส่งไว้เปลี่ยนเผื่อเป็น หมอนมงคลนำโชคนำลาภให้กับท่านนำความรักรักเดียวใจเดียวความรักที่ดีเนื้อคู่แท้มาสู่ตัวท่านนะคะเพราะยังไงท่านก็ต้องเจออยู่แล้วแต่จะช้าจะเร็วเท่านั้นเนาะเผื่อมีหมอนนี้แม่หมอจะได้ตอบแทนที่ท่านได้เข้ามาดูคลิปแม่หมอนะคะท่านใดตรงกับที่ไพ่บอกก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะคะสำหรับวันนี้แม่หมอขอขอบคุณทุกท่าน ที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันนะคะ ขอขอบคุณจริงๆ ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง เจอความรักที่มั่นคง รักเดียวใจเดียว อย่างหมอนฟักทองนะคะ แม่หมอขอตัวไปก่อน ขอบคุณค่ะ